เผ็ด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 
ตึมโอ้เลยมั้ย เออเออ
ป้า
ก้อยคนงาม
แซ่บบ่ก้อย
แซ่บ
ยกโป๊
สบายดี สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและก็รับชม สบายดีตอนค่ำๆเด้อทุกคน ช่วงค่ำๆมื้อนี้ข้อยก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าล่ะทุกคนเอ้ย ก็ไปติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวเด้อว่าข้อยสิเฮ็ดไปเลยเนาะ นี่ทุกคนอันนี้ก็คืออาหารแลงของข้อยเนาะ มีปลาทุกคนเอ้ยนี่ปลาตัวใหญ่เลยนี่ ปลานี่ก็เป็นปลาอัน เขามาปั่นกับหลานชายเพิ่นเนาะว่าแม่นเพิ่นไปกินปลาอยู่นาเขาพออัน วอนเนาะพอสะวอน แล้วก็ เพิ่นเอามาเฮินตัวหนึ่งเนาะนี่ ตัวใหญ่เติบนะทุกคน ทีนี้ข้อยก็สิได้ไปกู้ปลาก่อนเนาะ ซอกเก็ตแล้วก็ใส่เนาะ นี่ทุกคน ปลาใหญ่ใหญ่ ใหญ่ขนาดทุกคนเอ้ย ทีนี้ข้อยก็สิได้ซอกเก็ตนะ ใส่โบงนี่นะทุกคนขูดเก็ตมันออกเนาะ นะทุกคนตอนนี้ก็กะซอกเก็ตแล้วได้ ใส่แล้วแล้วเนาะโหมันก็ตัดเอาเลยซอยซอยเอาซีนมันแบบนี้กะ หลังจากค่อยซอยเอาซีนมันแล้วก็มานี่ก็ค่อยกับซีเอ็นหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะทุกคน สิเฮ็ดก้อยกินได้ทุกคนเอ้ยปลามันนี่ได้ นี่ทุกคนตอนนี้ก็คืออันปลาเนาะนี่เนี่ยซีนปลาที่ค่อยซอยแล้วนะนะทุกคนเห็นบ่ปลากับปลาใหญ่เนาะปลาเก็ดแลบใหญ่มันก็ได้หลายเติมแล้วซีนมันนะทางต่อไฟบุกะอันปิ้งโหปลาเนาะทุกคนนี่ทุกคนหลังจากซอยแล้วแล้วบัดนี้ก็สิได้เสิร์ฟเกลือกับแป้งโน่นะทุกคนอันนี้เป็นเกลือเนาะนี่แป้งโน่อันนี้จะเป็นแม่มดแดงหรือว่าแม่มดส้มนะทุกคนที่ก้อยเอามาแต่หน้าพุ่นละนี่เดี๋ยวมาซื้อก้อยปลานี่นะก็ก็ก็นี่ทุกคนแม่มดแดงเต็มอยู่
เออคนอยู่ไสเลยผู้บ่าวน่ะ
นี่ทุกคนวันนี้ก้อยไปที่ซอยพักนะ
เออไปเรื่อยๆอยู่นำกันบ่
ผักก็เก็บมาแต่โซนเขาอันป้าผักคอยหากระปุมันจะได้ง่าย
เออกันมีโอกาสก็เอาเว้ยพากันสร้างอาสาช่วงเฮาอายุยังน้อย
นี่ทุกคนอันนี้ก็อันปลาที่ก้อยซอยแล้วก้อยก็คั้นแม่มดแดงเนาะอันนี้นะนี่สมัดอันต้นนี่ทุกคนเอ่ยนี่ก็จะเป็นโหปลาเนาะโหปลาที่ก้อยปิ้งนะสิได้พักต่อไปค่ะนี่ทุกคนวันนี้ก้อยก็มาพักเนาะโหปลาก็ใหญ่ขนาดปลาใหญ่หนักพานี่ก็พ่อนะพาก็ใหญ่โหปลาใหญ่นั่นมุนเลยโดนออกมานะทุกคนนี่อันนี้ก็น้ำกะทิเนาะนี่ก็อันคือลนซุปแล้วได้นี่เทลงนี่เนาะอันนี้ก็หูปลาเนาะเฮาพักมุนมุนมุนเนี่ยยำมันกลางนี่ลนเอาเดียวแน่ตัวใหญ่ขนาด พักลงไปเนาะ พริกเนี่ยเราซื้อไปมืดดอกยามันเผ็ดเนาะ ป่น พอนี้เนาะ ซื้อข้าวโคบัดนี้กัน หอมดิ ท่านได้แล้วก็หอมนะซื้อสีลายๆนะมันยังหอม จะเป็นก้อยปลาก้อยข้าวโพด ใส่แต่แตงโนน้ำ
สระบุรีไม่ได้เป็นมือโค้งเลย
แตงโนเนาะทุกคน เราซื้อตอนอันคั้นเนี่ยแล้วก็ซื้ออีกยังมันมีโนนะทุกคน กะขล้นมานี่ ป้าทุกคนเป็นแต่แซ่บกันนะ นี่ก้อยป่าฝีมือก้อยเองแล้วก็ ก้อยเฮ็ดเองสูตรของก้อยเอง <laughs> เป็นแต่แซ่บกันนะ
เราชื่อประจำ
<laughs> กินแล้วติดใจ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ก้อยปลาก้อยแล้วแล้วนะ
ไปมันเข้านะ
นี่
แต่มัน
ตัวบางใหญ่บางใหญ่เลยทุกคน
ถ้ามีแฟนมันไม่ได้ตัด
บัดนี้ก็ค่อยก็สิเอาไปโค่เนาะแล้วก็ดิบแน่แล้วก็ซุกแน่นะ
เอาถ่ายซีเคเนี่ยโอ้มันแจ้งคักจะได้ เราอ่ะ
นี่ทุกคนอันนี้ในทางหม้อนี่จะเป็นอันซุกเนาะค่อยสิมาลนเนาะมันซุกก่อนได้นี่กำลังพดขึ้นเนาะ
ทำอะไรมันแล้วนั่งเอาเรา เราพูด
นี่คืออันดิบเนาะทุกคน
บ่ ไปนะที่ว่าน้ำมันไป อ่า มันต้องได้ไปเลยแล้ว
นี่ทุกคนอันนี้นะคืออันซุกเนาะนี่บ่ขันซุยซุย จานนี้จะเป็นอันดิบเนาะ
ไปแล้วก็น้องแม่
นะผักกับเฮากะ
เย่งเฮ็ดงาน
มีผักกระทองแล้วก็ผักหัวยอด
ว่าล่ะ
ค่อยเอิ้นนะผักหัวยอดนี่ทุกคนอันนี้นะ นี่ผักกระทอง
ถ้าไปแล้วก็เอาน้องจะมาเลี้ยง
นี่ไปกินก้อนบัดนี้
มันเกิดเงินเดือนลงไป
นี่ทุกคนตอนนี้ก็เนาะอาหารการกินก้อยก็พร้อมแล้วได้บัดนี้ กินข้าวแลงมื้อนี้ก็หลายคนอยู่นะทุกคนข้าวหลานๆเนาะแล้วก็อีแม่ส่วนบ่แม่นกับปั่นนั่นเป็นกินอิ่มแล้วเนาะ
คืน ผู้ว่า
มีอันเจ้าก้อยเนาะมากินในมื้อนี้แล้วก็บ่เตแล้วก็บ่กบกับอีแม่คอย
ยอด
ห้าคนนะทุกคน มาเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวแลงน้ำเดียว
ก็คืน คืนอยู่แถวกันเทินไม่เคยพัก
กินก้อยป่า
แล้วตึมตึม
พักให้หลาย
มันกินโซ่เลยไหม เออเออ
ป้า
ก้อยคนงาม
ด แซ่บบ่ก้อย
แซ่บ
ยกโป๊ะ
แซ่บแบบว่ากระจามค่ะ
โอเค เอาเคยมากินข้าวคู่มือเนาะ เมื่อนั้นแหละเฮาไม่ได้ไป จะนอกว่าไปเถอะก้อยมากินก้อยปลา ว่า ว่าไปเถอะก้อยมากินก้อยปลา เดี๋ยวผมจะเอาจะกินข้าวแห้งเขามาพี่
ห้ามมาแม่หนังตันก็ได้
ไม่ต้อง
ช่ำนี้เราไปกินยานะ
มันเอายาหาย เออไม่หากิน
จ้ำได้ขาไปกินยาสิบเอ็ดนี่นะ
ทำไม่มีอันกินยา
มันหึ่นบ่
แซ่บบ่ก้อย
จุอันละ
มันเป็นเรื่อง
แซ่บบ่เต้
เด้อ เรื่องเป็นได้เลยนะ
มันหึ่นเหรอครับ
เอาพักเอาพักเข้าหลาย
ขึ้นบ่
ว่ามันหึ่นบ่
มาได้
ๆแซ่บเอาพักนั่นน่ะ
พอลูกย้อนก็หึ้นนะพอลูกย้อน
นี่
เดี๋ยวผมจะเล่น
อืม
ปักมันจะเอออะไรบ้าง
มันย้อน
พี่ก่อน
ไปปักหูย้อน
เก็บมาใส่ในขี้เม
พักกูเดียวอะ
ปักหูย้อน
งพญาติทั้งนั้นเลยนะ
บ่อันนี้เอิญ
เก็บ
นกย้อนบ่
นกย้อน
ดอกย้อน
ดอกย้อน
เออ
เอิ้นมีคือเดียวเนาะ
เอาเมื่อวานนี้ไอ้
เขาเลยหองถือ
ไอ้เมื่อเฮือนนั่นอีแม่เพิ่นไป ตึกฟางฟางโก้ยมาดิ เพิ่นถามลูกเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาติฟางโก้ย ลูกเพิ่นว่าเพิ่นฟางโก้ยเพิ่นลูกเพิ่นเพิ่นกัน นี่นี่ฟางโก้ยเพิ่นอยู่บ้านก็เอิ้นปลาพันยาเอ้ยเพิ่นว่าจูเอาลูกเพิ่นกับยาเพิ่นว่า
เพิ่นคือเดียว
ไปหางโก้ย อยู่ฟ้าผู้เขาประพันธ์
ปลาพันอยู่บ้านกับปลาฟางโก้
นั้น
ก็พัก
ย
วันก็
โอ้มันถือมองมันพันหืนถือมองว่าตะ
เขา เขาเนี่ยเนี่ยเขาเย็นเนี่ยเขาฮ้อน รับเธอเดียว
บ่แล้ว
อ้าวเขาเลยเนาะ
แล้วท่านี้เขาเขาฮ้อนท่านี้ทางนี้เขาเย็น
พักโหย้อนพักดอกย้อนพักดอกย้อนนั่นคือ
มันจะจบก็ถึงกัน
เอาดูว่าอ่อน
อันนี้เหรอ
เขาเย็นเลย
เอ้ยเอากินข้าว
เขายิน
พอแรงมันก็แซ่บแซ่บ
ข้าว
อันนี้จะบอกคนก้อนแล้วเนาะออกมาเฮ็ดที่พี่เขาจะเฮ็ดอยู่พี่บัตรแจ้งเกิด
เดี๋ยวลงมาเลือกกันจริง
ข้าวแม่หนูยังน้อยก็ยังได้
เป็นงานนะครับ
นี่มีคนคุณ
เออแต่งงานมา
แต่เขาสิเอามาเฮ็ดเองใส่ซื้อเฮาซื้อน้องพรซื้อใส่แบบแจ้งเกิด
เอาพัก ครบเดียว
ได้ได้
แซ่บ
นอนน้ำเพิ่มมาได้ไงไหม
ขึ้นตัว
แซ่บ
บ่ มันไม่เท่านี่นอนเอง
แซ่บ
ย่าเราไม่เท่าแต่หึงเลย
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองแซ่บอยู่ห้าคนเลยคนเลย
ติดเฮาติดเฮาเดี๋ยวนี้ เก้านอนไม่เท่า
แซ่บอยู่ห้าคน
ไข่ปลาตัว
ทำไข่ปลากินหญ้าตักเฮาตักเฮา
อันนี้จะชูมากนะผักกระเพรานะ
ไปได้มากินอยู่พีกูมือบ่
อ้าวเขาเนี่ย
มันได้กินกับเอิญข้ามา
เอ
เรื่องแรกแซ่บละเออเนาะ
มันไม่ได้กับนะ
เอามือเขาก็มีบ้ามาเลยเขาอิ่ม
เว้น กับเว้นนี่เว้นนี่เธอสองคนนี่มาอันนี้มีมาเว้น
วันนี้รู้มาหมดเป็นโชนมาแล้วใช่ไหมฉันได้แกงคืนหมด
นี่เขากินเขากินอิ่มนะ
ไปบึงข้าวกูแกงไม้ลงตรถแล้วก็พาเลยรู้มามาเถอะหม้อแกงค้างอยู่เมื่อ
ครับ
บ่กินหลายคนอยู่เลยมันแซ่บเลย
แซ่บละ
แซ่บ
แต่เราอยู่คนไม่เท่ากันเนาะมันทำมือเฮือนเนาะก็กินแป๊บแป๊บแป๊บ หลายคนมันแซ่บไปเนาะหลายคนเนาะ
อืม
กินมันก็แซ่บไม่แซ่บของไม่แซ่บก็แซ่บ
เอ็ดเอ็ดผ้าเดียวเอ็ดหลายผ้าแล้ว
เอ้ยว่ะกินหลายคน
เอาข้างเฮา
แซ่บเลย
คือเหมือนมาเป็นพี่อีไม่คือ
อืมแซ่บแซ่บเลยจัง
อันนี้จังหวัดติดคักติดแน่เนาะ
อืม
ก็กินจุกปัดยุกเสือกินดิบยุกกินดิบยุกเสือกินจุก
เออมันก็ยืดพวกมึงเนี้ยอะไร
นั่นเราสบาย
โอ้ยผู้เล่นชวาดผู้นี้ชวาดพี่เบิ่งมากินเนี่ยตัวก็ลืม
วาดไม่ใช่เดียวนะ
เอา
กิน
ถ้าบ่ใช่กินนี่ก็ไม่ได้สังเกตอีนะจะกินเยอะ
อีเนี่ยลงแบบยื้อไปพุ่นมันบักนั่นจะจำยื้อไปพี่
กินจนยังหมดละ
ใกล้เดียวเลยแฮมใกล้ใกล้
กินจนยังหมดละ
ไอ้สิ่งนั้นคือประจำพันบาท
เหรอ
นี่นะทุกคน ตอนนี้ข้อยกินข้าวแลงอิ่มแล้วได้ทุกคนเลย กินข้าวแลงอิ่มเบิดสุผู้สุคนแล้วเนาะ กินข้าวมื้อนี้กะมืดเติบนะทุกคนเอ้ย หลังจากอันกินข้าวยากะประมาณแปดโมงนะช่วงนี้ก็เนาะ มื้อนี้กินข้าวแลงดึกดึกทุกคนเอ้ย วันนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยคลิปต่อๆไป เอาไว้คลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอขอบใจหลายๆเด้อ